ต่อมานะครับเราจะทำการแทรกตารางลงใน ตัวเอกสาร Microsoft Word นะครับ วิธีการแทรกตารางตรงนี้เราก็ทำได้ง่าย ๆนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราคลิกที่เมนูตารางนะครับ จากนั้นเลือกที่เมนูแทรก แล้วก็เลือกที่เมนูย่อยนะครับ ตารางอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแทรกตารางลงไปได้นะครับ โดยที่ให้เราเลือกที่จำนวนคอลัมน์แล้วก็จำนวนแถวนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดที่ตกลงได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการแทรกตารางของเราในวิธีการแรก นะครับ ต่อมานะครับวิธีการต่อมาที่จะทำการแทรกตารางนะครับ ก็คือให้เรามาดูสังเกตนะครับ เมนูไอคอนตรงนี้นะครับที่การแทรกตาราง เมื่อเราเอาเมาส์มาชี้นะครับ จะปรากฏนะครับข้อความที่บอกว่าแทรกตาราง ให้เราคลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ทำการเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการตารางขนาดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ถ้าเราต้องเลือกขนาดที่เราต้องการได้แล้วเราก็เพียงแค่ปล่อยเมาส์นะครับ ตารางก็จะปรากฏอยู่ใน เอกสาร Microsoft Word ของเรานะครับ อันนี้คือการแทรกตารางง่าย ๆนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราใช้โปรแกรม Microsoft Excel ไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่ทำการแทรกตารางจากโปรแกรม Microsoft Excel ได้นะครับ โดยสังเกตนะครับไอคอน นะครับ จะบอกว่าแทรกแผนงาน Microsoft Excel เราก็สามารถคลิกเลือกได้นะครับ ตรงนี้ว่าต้องการขนาดเท่าไหร่นะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ ให้เรารอสักนิดนึงนะครับ ตัวโปรแกรมของ Microsoft Excel นะครับ ก็จะถูกแทรกลงไปในเอกสาร Word ของเรานะครับ นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ จากนั้นเนี่ย เอกสาร Excel นะครับ ก็จะถูกแทรกอยู่ใน เอกสาร Microsoft Word ของเรานะครับ เมื่อเราคลิกข้างนอกกรอบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะกลับสู่หน้าตาของ Microsoft Word ปกตินะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราต้องการเข้าไปแก้ไขตารางใน Excel เนี่ย เราก็เพียงแค่ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปแก้ไข ตารางใน Excel ได้นะครับ